เราดูปมปัญหา ไทย-กัมพูชาบริเวณชายแดน ซึ่งยังอยู่ในช่วงของการเตรียมเจรจานะครับ แม้ความคืบหน้าล่าสุดเป็นการเจรจาของฝ่ายทหารในพื้นที่ เขามาคุยกันในพื้นที่ของไทยนะครับ อันนี้เป็นหนังสือจากกัมพูชาเพื่อขอเจรจากับเราฮะ แล้วก็ได้ข้อสรุปในลักษณะที่ทำให้ความตึงเครียดเนี่ยลดน้อยลง แต่อย่างที่โบราณว่าไว้นะฮะพยานละแวกเนี่ยไว้ใจไม่ได้นะครับ การตกลงในวันนี้ไม่ใช่วันพรุ่งนี้จะยึดข้อตกลงเดิม เขาเดินเกมทางการทูตแบบนี้มาโดยตลอด สิ่งสำคัญคือเราต้องเข้าใจการเดินเกมเขา เข้าใจนิสัยใจคอของเขา เราถึงจะวางแผนล่วงหน้าเขานิดหนึ่ง ไม่ใช่เป็นการเดินเกมตามเขา ซึ่งวันนี้ผมก็มีโอกาสพูดคุยกับทั้งอดีตทหารนักวิชาการ จะนำมาบอกเล่าคุณผู้ชมว่าข้อเสนอจากฝ่ายอดีตทหารและนักวิชาการเป็นยังไง แต่อัปเดตข้อมูลคุณผู้ชมเข้าใจนิดหนึ่งว่าข้อตกลงล่าสุดนั้นเป็นยังไง ไอ้ข้อตกลงกลับสู่พื้นที่เดิมเนี่ยนะครับ คือการวางกำลังทหารณก่อนหน้านี้เนี่ยมันตึงเครียดเกินไป คือประชิดกันเกินไป เขาขอให้กลับไปอยู่ในพื้นที่ปี 2567 ก็คือปีที่แล้วนะ คือ 2567 เนี่ยขอให้ถอยออกมา ฝ่ายละ 200 เมตร อย่ามาประชิดชายแดน ช่วงบริเวณช่องบกตรงนั้นนะฮะ ก็คือเป็นจุดที่ปะทะกันก่อนหน้านี้แหละ ขอถอยออกมาฝ่ายละ 200 เมตร ไปตั้งต้นในพื้นที่ของตนเดิมปี 2567 นะฮะ กลาโหมเนี่ยเขาบอกว่าอย่าไปใช้คำว่าถอนตัวหรือถอย ขอให้กลับสู่ที่ตั้งแล้วกัน ช่วงปี 2567 แต่ประเด็นปัญหาคือก่อนหน้านี้ข้อตกลงเนี้ยมันเคยถูกโยนไปแล้ว ช่วงที่คุณภูมิธรรมกับรัฐมนตรีกลาโหมของเขาว่าคุยกัน แต่กัมพูชาเนี่ยไม่ยอมถอย แล้วพอเราเริ่มปิดด่าน เริ่มไม่ให้นักท่องเที่ยวเนี่ยไปคาสิโนของกัมพูชาก็เริ่มมีประเด็น ยอมทำตามแล้ว สอดคล้องกันกับแถลงการของกระทรวงกลาโหมของเขานะครับ โดยกระทรวงกลาโหมเนี่ยแถลงการออกมา 4 ข้อของกัมพูชานะครับ ข้อแรกไม่ถอนทหารออกจากพื้นที่อธิปไตยของเขา ข้อ 2 ได้เตรียมกำลังเพื่อปกป้องบูรณภาพแห่งดินแดนกัมพูชาเท่านั้น ข้อ 3 สนับสนุนการแก้ปัญหาอย่างสันติ แต่ก็พร้อมจะปกป้องดินแดนจากผู้รุกราน และข้อ 4 พร้อมจะเข้าร่วม JBC เพื่อรังวัดเขตแดนและปักปันเขตแดนให้แล้วเสร็จ แต่จะเป็นพื้นที่ที่นอกเหนือจากพื้นที่ที่กัมพูชาจะนำขึ้นศาลโลกหรือ ICJ นะฮะ ท่าทีของรัฐบาลไทยนะครับวันนี้คุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมบอกกัมพูชานั้นกลับไปอยู่จุดเดิมปี 67 ปิดกลบคูเลตตามคำเรียกร้องเรียบร้อยแล้ว สิ่งนี้เกิดจากหลายปัจจัยที่ทำให้สำเร็จได้เป็นกระบวนการที่พูดคุยกันทุกระดับเลยนะครับระดับสูงคือนายกและรองนายก ระดับผู้นำทหารคือผบ.ทหารสูงสุดและผบ.ทบ.ส่วนระดับแม่ทัพภาคก็ประสานงานกันตลอด แล้วบอกว่าศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานั้นคุยกันตลอดเลย จึงอยากให้ขอลดการเผชิญหน้า คุยกันเนี่ยนะครับไม่ใช่แค่ทหารอย่างเดียวหลายคนบอกรัฐบาลไปเคลมผลงานทำไม คุณภูมิธรรมบอกว่านายกเขาคุยกันเองด้วยนะ แพทองธารชินวัตรกับฮุนมาเน็ตเขาคุยกันด้วย ในส่วนรัฐมนตรีกลาโหมก็คุยกันด้วย หลังจากนั้นกองทัพกัมพูชาก็ประสานมาทางการทูตให้เดินไปสำรวจด้วยกันหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้า ก่อนจะบอกว่าอยากให้เคลียร์ตรงนี้ให้ชัดเจนว่าเส้นแดนตรงนี้จะประคองกันไปอย่างไรจนกว่าจะมีข้อตัดสินนะ ทางคุณภูมิธรรมก็ยังยืนยันว่าในส่วนของมาตรการการปิดด่านนะฮะยังคงดำเนินการอยู่นะครับแต่เราไม่ได้ปิดแบบถาวรนะครับเราปิดเปิดเป็นช่วงๆหลายคนเนี่ยโดยเฉพาะฝั่งกัมพูชาพยายามจะปั่นกระแสว่าเรานั้นทำให้สินค้าอุปโภคบริโภคไม่มีการข้ามหรือส่งไปในประเทศกัมพูชาซึ่งไม่จริงนะฮะสิ่งที่จำเป็นยังส่งไปได้แต่เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าจุดที่กระทบเขาจริงๆเนี่ยคือพื้นที่คาสิโนมากกว่าที่ทำให้เขายอมถอยไปในครั้งนี้คราวนี้ในส่วนท่านนายกรัฐมนตรีอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่แรกท่านไม่ได้ลงพื้นที่ชายแดนนะฮะแต่ท่านก็ไปในพื้นที่ซึ่งก็เป็นชายแดนนั่นแหละแต่เป็นชายแดนไทยเมียนมาก็คือกาญจนบุรีท่านไปดูเรื่องของการขุดบ่อน้ำบาดาลนะครับวันนี้นักข่าวพยายามจะสอบถามเกี่ยวกับปัญหาชายแดนไทยกัมพูชานายกยิ้มหวานไม่ตอบคำถามใดๆครับ
ท่านนายกคะสถานการณ์ชายแดนประชาชนในพื้นที่มั่นใจแล้วก็คลายกังวลได้จริง ๆ แล้วใช่ไหมคะ
จะพูดยังไงกับประชาจะพูดยังไงนิดนึงไหมคะ จะขอบคุณทหารอะไรยังไงไหมคะท่านนายกยิ้มอย่างเดียว
นี่นะฮะนักข่าวก็มีการขยี้ต่อจะขอบคุณทหารยังไงหรือไม่ก็ย้ำอีกทีนะครับอันนี้ไม่อยากให้เป็นการไปเคลมผลงานกันแต่ก็เขาทำงานกันทุกระดับนะฮะจากข้อมูลที่ได้รับมาจากฝ่ายรัฐบาลเนี่ยก็ต้องยืนยันในข้อมูลที่เขารายงานมาคราวนี้เบื้องหลังอย่างที่ผมบอกไว้ทำไมถึงยอมถอยทั้งที่ก่อนหน้านี้คุณภูมิธรรมกับรัฐมนตรีกลาโหมคุยกันแล้วและทำไมไม่ถอยตั้งแต่รอบที่แล้วก็เพราะรอบที่แล้วยังไม่มีมาตรการปิดด่านไงฮะ ปิดด่านเขากระทบจริงแต่ที่เขากลัวมากกว่านั้นคือตัดไฟ เมื่อไหร่ที่ตัดไฟพื้นที่คาสิโนและบ่อนการพนันบริเวณนั้นโดยเฉพาะปอยเปตจะถูกหยุดไปด้วย และพื้นที่คาสิโนเป็นแหล่งท่อน้ำเลี้ยงของคนระดับสูงในรัฐบาลกัมพูชาพูดกันแบบนี้เลยนะฮะข้อมูลตรงกันครับเบื้องลึกนี้ถูกเปิดเผยโดยฝ่ายความมั่นคงเรานี่เองนะครับว่าเจ้าหน้าที่ทหารระดับสูงฝ่ายไทยยืนยันกับกัมพูชาแล้วว่ามาตรการจะไม่หยุดแค่การปิดด่านแต่จะนำไปสู่การตัดไฟแล้วย้ำว่าถ้ากองกำลังกัมพูชาลุกล้ำเข้ามาแม้แต่นิดเดียวในฝ่ายไทยจะโดนตัดไฟหรือแม้แต่กระทั่งเพิ่มจำนวนเยอะขึ้นบริเวณชายแดนก็จะตัดไฟแล้วทำให้เจ้าหน้าที่ระดับสูงกัมพูชาไปเสนอกับฮุนเซนว่าให้ทั้งสองฝ่ายปรับกำลังไปยังจุดที่ตั้งเดิมในปี 67 ได้ไหม จึงเป็นที่มาที่ทำให้ผู้บัญชาการรองผู้บัญชาการทหารบกและผู้บัญชาการกองพลสนับสนุนที่ 3 พลโทสไรดึกเนี่ยประสานมาที่แม่ทัพภาคที่ 2 ของเราว่าเชิญกันไปดูชายแดนหน่อยได้ไหมตอนนี้ฝังกลบคูเลตให้แล้วสบายใจนะ แต่คำถามสำคัญอย่าเพิ่งไปสบายใจหรือวางใจกับข้อตกลงของกัมพูชาเลยครับตั้งคำถามจบจริงหรือยิ่งอึมครึม ถ้าจบจริงจะต้องเดินหน้าไปสู่ JBC นะครับอาจจำเป็นต้องถอยกลับไปสู่ที่ตั้ง เพราะเห็นทหารไทยเนี่ยเอาจริงหรืออาจจะมีการพูดคุยเจรจาระดับผู้มีบารมีเหนือรัฐบาลด้วย แต่มันจะเป็นไปได้ไหมว่าแซงจบคุณผู้ชมฮะ แซงจบคือเบี่ยงหลบกระแสกดดันเรื่องการปิดด่านตัดท่อน้ำเลี้ยงทหารไทยแล้วจับตาว่าเดี๋ยวเตรียมจะป่วนแย่ด้านอื่นต่อให้ไม่จบง่ายๆหรือไม่ วันนี้ครับ Nation TV มีโอกาสสัมภาษณ์พลโทกนกเนตรคเวสนะอดีตรองแม่ทัพภาคที่2อดีตผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารีท่านเตือนมาเลยอย่ารีบวางใจ ไว้ใจไม่ได้เพราะตอนอยู่เขาพระวิหารเนี่ย คุยกันเย็นนี้นะฮะตกกลางคืน รุกคืบยิงใส่ฝ่ายเราเลย หลังจากนี้ ท่านอดีตรองแม่ทัพภาคที่2บอกระวังทุ่นระเบิดเขาจะวางป้องกันเอาไว้หรือแอบเข้ามาวางทำร้ายเราด้วย พลโทกนกพูดตรงๆว่าเรื่องนี้คนคุมเกมคือฮุนเซนเขามีอำนาจสั่งส่วนด้านล่างคือผู้ปฏิบัติจะเล่นละครยังไงก็ได้ คำถามคือฝ่ายเราทำอะไรบ้างในจุดเกิดเหตุ ทำไมไม่ไปเดินเผชิญศึกว่าตรงนั้นเป็นอย่างไรเพราะเรานั้นใช้แผนที่ต่างกัน อย่าไปหลงกลใช้แผนที่1:200,000ของกัมพูชา ถ้าเขาล้ำเข้ามาเท่ากับล้ำอธิปไตยไทย แต่ตอนนี้ยังเห็นทหารหลายคนเลยแม้แต่รัฐมนตรีกลาโหม พูดออกมาเหมือนไม่แน่ใจว่าตรงนั้นคือดินแดนไทย นี่คือสิ่งที่น่ากลัวเขาจะเอาไปใช้ต่อในอนาคตและทำให้ในเวทีกติกาโลกเราอาจจะแพ้ได้
คนคุมเกมคือฮุนเซน
ครับ
เพราะเขามีอำนาจสั่งข้างล่างเป็นผู้ปฏิบัติที่จะเล่นละครเล่นอะไรได้
ครับ
ครับ
นะครับ ทีนี้ถามว่าฝ่ายเราเนี่ยทำอะไรบ้าง
อืม
ในเรื่องจุดที่เกิดเหตุ
ครับ
ครับ
นะครับทำไมเราไม่ เดินเผชิญสืบว่าไอ้ตรงนั้นมันเป็นยังไง
อืม
อย่าลืมว่า เราเนี่ยใช้แผนที่1:50,000นะ
ครับ
ไม่ใช่1:200,000
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเขาล้ำ1:50,000มาคือเขาล้ำอธิปไตยของไทย ผมเห็นทหารไทยหลายคนแล้วก็ แม้ถึงกระทั่งรัฐมนตรีภูมิธรรมเนี่ยพูดออกมาเนี่ยมันเหมือนกับว่าไม่แน่ใจว่าเป็นดินแดนของตนเอง
ครับ
โอ้
นะครับ
ครับ
ไอ้ตรงนี้เป็นสิ่งที่น่ากลัวนะครับเพราะว่าเขาจะสามารถเอาไปใช้ต่อได้ในอนาคต
จุดหนึ่งนะครับที่อดีตรองแม่ทัพภาคที่2ท่านพูดเนี่ยเพราะว่าท่านเนี่ยหลักฐานเต็มมือท่านบอกว่าพื้นที่โดยเฉพาะอย่างเช่น3ปราสาทตาเมือนเนี่ยไม่ควรจะไปยอมเขาเลยเพราะจุดนั้นมันเป็นจุดที่เป็นพื้นที่ไทยชัดเจนนะแต่ก่อนในยุคที่ท่านอยู่ในพื้นที่มีประตูรั้วถึง2ชั้นคือชั้นที่ใกล้ปราสาทตัวปราสาทเนี่ยอยู่ที่ไทยอยู่แล้วแล้วก็รั้วที่ไกลปราสาทนี่เป็นรั้วที่ฝ่ายไทยทำเอาไว้และทุกครั้งที่คนกัมพูชาหรือทหารกัมพูชาจะเข้ามาบริเวณปราสาทคุณผู้ชมเดี๋ยวจะมีภาพที่ต่อคิวเข้าซึ่งภาพที่ต่อคิวเนี่ยมันชัดเจนว่าพื้นที่นั้นน่ะเป็นของไทย เพราะว่าถ้าคุณไม่คิดว่าเป็นพื้นที่ของไทยคุณจะมาต่อคิวทำไมถูกไหมและจะมาแลกบัตรจะมาเข้าจุดตรงนั้นเนี่ยยอมรับตามกระบวนการของเราทำไมอันนี้เป็นหลักฐานซึ่งคือถ้าผมหรือเนชั่นทีวีไม่มีโอกาสได้คุยกับท่านอดีตรองแม่ทัพภาคที่2หลักฐานพวกนี้ทำไมรัฐบาลไทยไม่เปิดออกมาบ้าง คือตอกหน้าฝ่ายฮุนเซนไปไม่ใช่ยอมให้เขาเปิดมาฝ่ายเดียวอันนี้ก็เป็นข้อมูลอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ตอนนี้ต้องเตรียมพร้อมไว้แล้วเพื่อรอในการพูดคุยวันที่ 14 มิถุนายน แต่ท่านพลโทกนกท่านฝากมาว่าระหว่างนี้ อย่าลืมว่ากัมพูชากับจีนมีซ้อมรบร่วมบริเวณตรงข้ามเกาะกูดสถานการณ์ตรงนั้นไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นยึดมั่นในหลักการและต้องใช้ความอดทนอดกลั้นนะครับ